สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเรียนภาษานอร์เวย์ระดับเบื้องต้นระดับหนึ่งอีกครั้งนะคะ วันนี้จะ เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราคือตัวฉัน สมมติว่าถ้าเราจะเล่าชีวประวัติของเราให้ใครฟัง หรือเราจะเขียนเกี่ยวกับชีวประวัติของเรา มันก็จะมีคำศัพท์แล้วก็ วิธีการคำศัพท์เกี่ยวกับภาษานอร์เวย์ วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะ มาเริ่มต้นตรงนี้ ชีวประวัติของเรานะคะ ของตัวฉันเอง เขาเรียกว่า en Selvbiografi en Selvbiografi วันนี้จะเขียนคำอ่านให้ด้วยนะคะ ก็เลยจะ จะต้องแบ่ง คลิปออกเป็นคลิปย่อยๆ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป เพราะว่า บางคนก็อยากจะมีคำอ่านที่เป็นภาษาไทยให้ชัดเจนนะคะ อันนี้จะพยายามเขียนเป็นคำอ่านที่เป็นภาษาไทยนะคะ อา อาจจะไม่ถูก ไวยากรณ์ของภาษาไทย แต่ก็พยายามเขียนให้เป็นการออกเสียงยังไงให้มันง่ายที่สุดสำหรับเราที่จะใช้ในการออกเสียงภาษานอร์เวย์นะคะ อีกครั้งนะคะ ชีวประวัติของตัวเองของเรานะคะ คนที่เขียนเองเขาเรียกว่า en Selvbiografi นะคะ biografi ก็คือประวัติชีวประวัติ selv แปลว่าตัวของเราเองนะคะ ถ้าเราไปโรงเรียนเรา น่าจะได้เขียนกันทุกคนนะคะ อาจจะตอนที่ เราเรียนภาษานอร์เวย์ไปสักพักนึง เราก็ต้องได้เขียนว่าเกี่ยวกับตัวเองเป็นยังไงมั่ง ส่วนที่สอง คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องบางทีการเขียนชีวประวัติหรือว่า biography เราอาจจะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีอะไรมากมาย แต่เราอาจจะเขียนเป็นลักษณะการวาดรูป การสรุป ความคิดเขาเรียกว่า et tankekart et tankekart กูเขียนประมาณนี้นะคะว่า et tankekart มี ตัว r ออกด้วยนะคะ ก็ออกเบาๆนะคะ tankekart ก็คือถ้าเป็นไปแปล แปลตามตัวก็คือแผน แผนที่นะคะ แผนที่แล้วหรือว่าความคิดเป็นการสรุป ข้อมูลสรุปความคิดของเรา แล้วก็ดูคำนี้นะคะ คำ tankekart มันมาจากคำสองคำ คือคำว่า tanke tanke ก็คือความคิดไอเดียของเรา kart ก็คือแผนที่นะคะ เอามารวมกันเป็นคำใหม่เป็น tankekart tankekart ก็คือแผนที่แผนที่เกี่ยวกับความคิดนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยใช้ตรงๆนี้คืออะไรนะคะ แต่เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mind map นะคะ mind map mind map ก็คือเราวาดสมมติว่าเราเขียนเป็นเรื่องหัวข้อหัวข้อหนึ่ง อย่างเช่น เกี่ยวกับตัวฉันนะคะ เกี่ยวกับตัวของเรา ก็ก็เขียนไปเกี่ยวกับหัวข้อว่าตรงนี้ ชื่อของเราตัวฉันนะฉันเป็นใคร มีพ่อแม่กี่ มีพ่อแม่ มีพ่อแม่ มีพี่น้องกี่คน เรียนจบชั้นอะไร อายุกี่ปี ชอบการอดิเรกอะไร พูดได้กี่ภาษา ตาสีอะไร ผมยาวหรือผมสั้น ผมอะไร ก็อย่างนี้เกี่ยวกับตัวเรานะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะ ลอง จะพาเขียน tankekart นะคะ เอาเรื่องเบาๆไปก่อน แล้วก็แผ่นนี้นะคะ จะพยายามแบ่งคลิปไม่ให้เป็นคลิปยาวนะคะ แต่ก็อาจจะแบ่งเป็นหลายตอน แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมา ถ้าสมมติว่าส่วนมากการเขียน biography ก็คือชีวประวัติก็ส่วนมากก็จะเขียนเกี่ยวกับบุคคล การเขียนเกี่ยวกับบุคคล บุคคลหนึ่งบุคคล ภาษาเนาะใช้คำว่า en person en person อันนี้ครูเขียนให้เป็นคำอ่านนะคะ en p อันนี้ออกเป็น person person มันมัน มันเขียนว่า person นะคะ แต่เราออกว่า ควบกล้ำกันนะคะ เป็น person person มันก็จะได้เสียง ไปด้วยนะคะ เสียงตัวนี้เป็น person เกี่ยวกับบุคคลหรือคน แล้วในส่วนของ biography ชีวประวัติเขียนอะไรบ้างก็เหมือนที่ครูเล่าไปเมื่อกี้นะคะ เราเขียนว่า บุคคลนั้นเกิดตอนไหน เช่นนะคะ ข้อมูลบางอย่างนะ เกิดตอนไหน Når personen ble født Når personen ble født คือเขาเกิดตอนไหน เกิดคนนั้นน่ะ คนที่เราเขียนเกี่ยวกับเกิดเมื่อไหร่นะคะ นอกจากนั้น เหมือนที่ครูพูดมานะคะ biography ชีวประวัติ ก็เขียนเกี่ยวกับความชอบนะคะ ชอบอะไร งานอดิเรก ชอบกีฬาอะไร ชอบสีอะไร ชอบทำอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวก็คือแต่งงานไหม มีสถานะทางครอบครัวเป็นอะไร มีพี่น้องกี่คน จะเขียนอย่างอื่นเกี่ยวกับครอบครัวที่เราอยากเขียนนะคะ มีเพื่อนอย่างเงี้ย มีเพื่อน ชอบไปเที่ยวกับเพื่อน หรือทำกิจกรรมสนุกสนุกกับเพื่อน มีภาษาเหมือนที่ยกตัวอย่างไปนะคะ ภาษาพูดได้กี่ภาษาอาจจะมีบางคนพูดได้หลายภาษา อันนี้ก็คือ biography นะคะ biography ก็ชีวประวัติของเรา เดี๋ยวคลิปนี้จะตัดเป็นคลิปแรกนะคะ ก็อยู่ในหนังสือ Norsk Start เล่ม หนึ่งถึงสี่ นะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นอีกประมาณ สอง คลิปนะคะ อีก สอง ตอน เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ครูจะติดลิงก์ไว้ว่าคลิปต่อไปคืออะไร เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ